สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูอภิชญารวยศิลป์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ คุณครูจะพานักเรียนไปทำความรู้จักกับการแสดงนาฏศิลป์ไทยหนึ่งชุดนั่นก็คือ การแสดงที่ชื่อว่ารำวงมาตรฐาน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปทำความรู้จักกับการแสดงชุดนี้กันค่ะ ประวัติความเป็นมาของการแสดงรำวงมาตรฐานนะคะ รำวงมาตรฐานเป็นการแสดงที่มีวิวัฒนาการมาจากรำโทน เป็นการรำและการร้องของชาวบ้าน ซึ่งจะมีนักแสดงทั้งชายและหญิง โดยจะออกมารำกันเป็นคู่ๆ เดินเป็นวงกลม โดยจะมีโทนเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะนั่นเองค่ะ ลักษณะการรำและการร้องของการแสดงชุดนี้นะคะ ไม่มีแบบแผนกำหนดไว้ตายตัวค่ะ มุ่งเน้นในเรื่องของความสนุกสนานรื่นเริงเป็นสำคัญ เช่น เพลงช่อมาลี เพลงยวนยาเหล เพลงหล่อจึงนะดารา เพลงตามองตา และเพลงใกล้เข้าไปอีกนิดค่ะ ต่อมานะคะในปีพุทธศักราช 2487 ในสมัยนั้นจอมพลแปลกพิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญของการละเล่นรื่นเริงประจำชาติ และก็เห็นว่าคนไทยส่วนใหญ่นิยมเล่นรำโทนกันอย่างแพร่หลาย จึงได้มอบหมายให้กรมศิลปากรปรับปรุงการแสดงรำโทนให้เป็นมาตรฐานมากขึ้น โดยมีการแต่งเนื้อร้องทำนอง และนำท่ารำจากเพลงแม่บท มากำหนดเป็นท่ารำเฉพาะของแต่ละเพลงด้วยค่ะ เรามาดูในส่วนขององค์ประกอบการแสดงกันนะคะ องค์ประกอบข้อที่ 1 ก็คือเพลงและทำนอง เพลงประกอบการแสดงรำวงมาตรฐานมีทั้งสิ้น 10 เพลงดังนี้ 1. เพลงที่ประพันธ์บทร้องโดยจมื่นมานิตนเรศ และประพันธ์ทำนองเพลงโดยคุณครูมนตรีตราโมท ได้แก่เพลง งามแสงเดือน ชาวไทย รำซิมารำ และเพลงคืนเดือนหงายค่ะ 2 นะคะ เพลงที่ประพันธ์บทร้องโดยท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงคราม และประพันธ์ทำนองเพลงโดยครูมนตรีตราโมทค่ะ ได้แก่เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญและเพลงดอกไม้ของชาติ 3. เพลงที่ประพันธ์บทร้องโดยท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงคราม และประพันธ์ทำนองโดยครูเอื้อสุนทรสนาน ได้แก่เพลงหญิงไทยใจงาม เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า เพลงยอดชายใจหาญ และเพลงบูชานักรบค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทั้ง 10 เพลงมีทั้งผู้แต่งบทร้องและทำนองเพลงมากมายหลายท่านกันเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูในองค์ประกอบข้อต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของผู้ประดิษฐ์ท่ารำค่ะ สำหรับผู้ประดิษฐ์ท่ารำประกอบเพลงรำวงมาตรฐานนะคะ ก็คือคณาจารย์ทางด้านนาฏศิลป์ของกรมศิลปากรค่ะ ท่านได้ช่วยกันคิดประดิษฐ์ท่ารำให้งดงาม ถูกต้องตามหลักนาฏศิลป์ไทย และมีการกำหนดให้เป็นแบบมาตรฐาน ท่านแรกนะคะ ก็คือหม่อมครูต่วนหรือนางสุภรักษ์ภัทรนาวิกค่ะ ท่านที่2ค่ะ คุณครูมัลลีคงประพัฒน์ ท่านที่3ค่ะ คุณครูละมุนยะมะคุป และท่านที่4ค่ะ คุณครูผันโมรากุล ในส่วนขององค์ประกอบข้อที่3นะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของท่ารำ เพลงที่1ค่ะ เพลงงามแสงเดือน ใช้ท่ารำที่ชื่อว่าท่าสอดสร้อยมาลา เพลงที่2ค่ะ เพลงชาวไทย ใช้ท่ารำที่ชื่อว่าชักแป้งผัดหน้า เพลงที่3ค่ะ เพลงรำซิมารำ ใช้ท่ารำที่ชื่อว่ารำสาย เพลงที่4ค่ะ เพลงคืนเดือนหงาย ใช้ท่ารำที่ชื่อว่าสอดสร้อยมาลาแปลง เพลงที่5นะคะ คือเพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ ใช้ท่ารำที่ชื่อว่าแขกเต้าเข้ารัง และผาลาเพียงไหล่ค่ะ เพลงที่6ค่ะ เพลงดอกไม้ของชาติ ใช้ท่ารำที่ชื่อว่ารำยั่ว เพลงที่7ค่ะ เพลงหญิงไทยใจงาม ใช้ท่ารำที่ชื่อว่าพรหมสีหน้าและยูงฟ้อนหาง เพลงที่ 8 ค่ะ เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า ใช้ท่ารำที่ชื่อว่า ช้างประสานงา และจันทร์ทรงกลดแปลง เพลงที่ 9 ค่ะ ชื่อเพลงยอดชายใจหาญ ใช้ท่ารำฝ่ายหญิง ท่าชะนีร่ายไม้ ส่วนฝ่ายชายท่าจ่อเพลิงกาฬค่ะ และเพลงสุดท้ายเพลงที่ 10 นะคะ เพลงบูชานักรบ ในรอบแรกค่ะ ฝ่ายหญิงจะใช้ท่ารำขัดจังนาง ส่วนฝ่ายชายจะใช้ท่ารำจันทร์ทรงกลด ส่วนในรอบที่ 2 ค่ะ ฝ่ายหญิงจะใช้ท่ารำล่อแก้ว ส่วนฝ่ายชายใช้ท่ารำขอแก้วค่ะ เรามาดูในส่วนขององค์ประกอบข้อที่ 4 นะคะ รูปแบบและลักษณะของการแสดง รำวงมาตรฐานค่ะ เป็นการรำหมู่ ประกอบด้วยผู้แสดง 8 คน การรำแบ่งขั้นตอนต่างๆได้ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ผู้แสดงทั้งชายและหญิง เดินออกมาเป็นแถวตรง2แถว หันหน้าเข้าหากัน ต่างฝ่ายต่างทำความเคารพด้วยการไหว้ ขั้นตอนที่ 2 รำแปรแถวเป็นรูปวงกลม ตามทำนองเพลง และรำตามบทร้อง รวมทั้งสิ้น 10 เพลง โดยจะมีการเปลี่ยนท่ารำไปตามเพลงต่างๆ ขั้นตอนที่ 3 เมื่อจบบทร้องในเพลงที่ 10 ผู้แสดงรำเข้าเวทีทีละคู่ตามทำนองเพลงจนจบ องค์ประกอบข้อที่ 5 นะคะ ในเรื่องของการแต่งกาย มีการกำหนดการแต่งกายของผู้แสดงให้มีระเบียบด้วยการใช้ชุดไทยและชุดสากลนิยม โดยแต่งเป็นคู่คู่รับกันทั้งชายและหญิง ซึ่งสามารถแต่งได้ 4 แบบด้วยกันค่ะ แบบที่ 1 นะคะ เรียกว่าการแต่งกายแบบชาวบ้านค่ะ แบบที่ 2 ค่ะ เรียกว่าการแต่งกายแบบในสมัยรัชกาลที่ 5 แบบที่ 3 ค่ะ เรียกว่าการแต่งกายแบบสากลนิยม และแบบที่ 4 ค่ะ เรียกว่าการแต่งกายแบบราตรีสโมสร องค์ประกอบข้อที่ 6 นะคะ เรื่องของดนตรีประกอบการแสดง แต่เดิมนะคะ รำโทนจะมีเครื่องดนตรีประกอบการแสดงแค่เพียง 3 ชิ้นเท่านั้น ก็คือ ฉิ่ง กรับ และโทน ต่อมาค่ะ เมื่อมีการพัฒนารำโทนขึ้นมาใหม่ เป็นรำวงมาตรฐาน จึงได้พัฒนาเครื่องดนตรีที่ใช้ โดยจะใช้วงดนตรีไทย หรือวงดนตรีสากลบรรเลงประกอบการแสดงนั่นเองค่ะ เครื่องดนตรีที่ได้รับการปรับปรุงให้ใช้ในการเล่นรำวงมาตรฐานจะมี2ประเภทก็คือวงดนตรีไทยและวงดนตรีสากลนะคะ วงดนตรีไทยค่ะจะประกอบด้วยระนาดเอก โหม่ง ซออู้ โทน ฉิ่ง กรับพวง ระนาดทุ้ม ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงเล็ก และขลุ่ยค่ะ ส่วนวงดนตรีสากลนะคะจะประกอบด้วยคลาริเนต ทรอมโบน ทรัมเป็ต ไวโอลิน วิโอลา เชลโล เบส โทน ฉิ่ง โหม่ง และกรับพวงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับองค์ประกอบของการแสดงรำวงมาตรฐาน เรียกได้ว่ามีขั้นตอนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูนะคะได้ คัดเลือกนะคะบทเรียนในการแสดงรำวงมาตรฐานมา1ชุดนะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติทักษะทั้งการร้องแล้วก็การรำเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตัวอย่างนะคะของการขับร้องเพลงประกอบการแสดงรำวงมาตรฐานกันนะคะสำหรับเพลงที่ครูเลือกมานะคะให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติก็คือเพลงชาวไทยนั่นเองค่ะ เพลงชาวไทยนะคะประพันธ์บทร้องโดยจมื่นมานิตนเรศนะคะและประพันธ์ทำนองเพลงโดยคุณครูมนตรีตาโมทค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังตัวอย่างการขับร้องเพลงชาวไทยกันก่อนนะคะ
ชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เล่นสนุก เปลืองทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรีมีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรุนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ยชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เล่ สนุก เปลืองทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรูนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเรา
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ฟังตัวอย่างการขับร้องเพลงชาวไทย คิดว่านักเรียนน่าจะร้องเพลงนี้กันได้นะคะไม่ยาก เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปฝึกขับร้องเนี่ยเราควรจะมา เรียนรู้ในเรื่องของความหมายของบทเพลงกันก่อนนะคะสำหรับเพลงชาวไทยนะคะ ความหมายของเพลงก็คือชาวไทยทุกคนเนี่ยมีหน้าที่และความรับผิดชอบที่ต้องพึงปฏิบัติเพื่อประเทศชาติในการที่เราเนี่ยได้มาเล่นรำวงกันอย่างสนุกสนาน ปราศจากทุกโศกทั้งปวงก็เป็นเพราะว่าประเทศของเรามีเอกราช ประชาชนมีอิสระเสรีในการคิดการกระทำ ดังนั้นเราจึงควรช่วยกันทำให้ชาติของเราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองเพื่อความสุขของคนไทยตลอดไปนะคะ ความหมายดีมากๆเลยนะคะเพลงนี้ ครูฝากไว้นะคะว่าให้นักเรียนทุกคนเนี่ยกลับไปฝึกขับร้องเพลงชาวไทยนะคะ แล้วเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าค่ะ ครูจะทดสอบดูว่านักเรียนเนี่ยสามารถร้องเพลงนี้ได้หรือไม่นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของการแสดงรำวงมาตรฐานนะคะ และในสัปดาห์หน้าค่ะเราจะมาฝึกร้องเพลงแล้วก็ฝึกท่ารำในเพลงชาวไทยกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย